สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ทางช่อง YouTube รถขุดน้ำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องเอิร์ธแล้วเดี๋ยวจะมีพี่โจมาร่วมแจมนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูบรรยากาศการทำงานนะคะของทีมช่างบางนาแทรคเตอร์กันนะคะ ว่าตอนนี้เรากำลังทำการตรวจเช็ครถรุ่นไหนของใครบ้างนะคะ และขั้นตอนในการตรวจเช็ครถของคุณลูกค้าที่ทางทีมช่างของเราทำให้เนี่ย มีขั้นตอนไหนทำอะไรยังไงบ้างนะคะ คุณผู้ชมจะได้มาดูกันมาดูหน้างานกันสดๆเรียวๆเลย เดี๋ยวเราจะทำการเรียนเชิญนะคะ พิธีกรหนุ่มนะคะ ซึ่ง import นะคะมาจากต่างประเทศเลยนะคะ มาจากประเทศอุบลนะคะ <laughs> ก็คือคุณโจโจ้ของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพี่โจ้พาไปดูค่ะ แล้วก็อธิบายถึงการตรวจเช็ครถแต่ละคันนะคะ ให้คุณผู้ชมคุณลูกค้าของเราได้ดูกันนะคะ ว่าทีมงานของเราตรวจแบบละเอียดเป๊ะๆขนาดไหนนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะที่ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ครับวันนี้เราอยู่ที่โรงซ่อมของเรานะฮะ
ใช่แล้วครับนี่นี่นี่บรรยากาศโรงซ่อมของเราวันนี้
วันนี้ วันนี้เราจะพามาเมืองจะขั้นเมืองจะขั้นเหมือนเมืองจะขั้นครับเมืองจะขั้น
เพิ่งสู่คันเลย
เอาบองทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมีฝั่งทางด้านขวามือของผมนี้ก็จะเป็น พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นแปดนะครับ
ว้าวนะคะ
อันนี้ก็จะส่งให้สำหรับโรงเหล็กนะครับส่วนตัวนี้ที่อยู่ด้านข้างผมที่มีแต่บักแอลนี้ก็จะเดินทางไปลงเหล็กเช่นกันอันนี้ก็ของบริษัทไดนามิกนะฮะ
อันนี้เป็นรถรุ่นอะไรพี่โจ
อันนี้เป็น เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า วาย วาย ศูนย์หก
โอ
นะครับแต่ถ้าคุณสงสัยมาว่าทำไมเราถึงต้องทำการถอดแอร์ออกมา
้ เราจะเอาคันไหนก่อนดี
เดี๋ยวเราอธิบายคร่าวๆไปก่อน
โอเคนะคะ
นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็น เอส เค
สองร้อย
สองร้อยนะครับที่จะเดินทางไปยัง
สุราษฎร์
ธานีต้องขอขอบพระคุณลูกค้า
ใช่ไหม
วี ไอ พี ของกับผมและก็น้องเอิร์ธมากๆเลย
ครับผม
นะครับ ที่ยังคิดถึงน้องๆทุกครั้งที่ท่านต้องการจะใช้รถนะครับต้องขอขอบพระคุณ มากๆเลยนะครับที่
ครับผม
นะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยดูกันนะครับว่าวันนั้น เจ้าของจะเป็นใครอันนี้ก็ขอเก็บเซอร์ไพรส์ไว้ก่อนอ้าว
โอเคครับผม
รวดเร็วทันใจนะครับเรามาดู พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นแปดกันก่อนเลยนะครับเพื่อการไม่เสียเวลานะฮะพ่อแม่พี่น้องเอาเราเรามาดูระบบภายใน ระบบภายในนี้เราทำการตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับล้างแอร์เรียบร้อยเก็บฟิล์มเรียบร้อยนะครับก็จะเหลือขั้นตอนต่อไปก็คือทำการล้างสลงสะอาดนะครับแล้วก็จะทำการทาสีพื้น นะครับตัวนี้ไม่ได้ทำสีทั้งคันเด้อนะครับคันนี้ไม่ได้ทำสีทั้งคันแต่เราทำการเก็บสีให้
เก็บสีให้นะคะ
นะครับ
คุณก็คุณผู้ชมดูสีเดิมของตัวรถสิเห็นไหม
ก็ ถูกต้องครับผมแล้วก็ดูครับฟิล์ม
นะคะ
ฟิล์มนี่คือเดิมนะครับแล้วเราก็ทำการเช็คช่วงล่างท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนี่เห็นบอกนี่ช่วงล่างเช็คให้เรียบร้อยเสริมฟิล์มให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เสริมเรียบร้อยแล้วนะครับที่ว่าตัวนี้อาจจะนานไปหน่อยเพราะว่าตัวนี้เราทำการส่ง แกนกระบอกนะครับไปอาร์คโคมนะครับนี่เพราะว่าน้องเขาแกนเป็นแผล นะครับก็จะมีกระบอกยกหนึ่งกระบอกกลางหนึ่งนะครับนี่นี่นี่ครับนี่มาแล้ว
อันนี้คือกระบอกยกนะคะส่วนตรงนี้คือกระบอกกลางถูกไหม
นี่เห็นไหมครับ นี่มาแล้วนะครับนี่
เอามาแล้ว
อันนี้คือไอ้ที่มันมี เดือยเกแดงมานี่เขาเรียกว่าจะเป็นกระบอกกลางนะครับถ้ามีเดือยเกแดงมาอย่างนี้นะครับ
โอเคครับ
ถ้าตัวไหนไม่มีแกนเกแดงมาอย่างนี้เขาเรียกกระบอกยก
ครับผม
นะครับสังเกตง่ายๆตัวนี้ก็คือ เป็นของคันนี้ครับส่วนตัวนี้เป็นของเอส
พีซีร้อยยี่สิบรุ่นแปดนะ
เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า วาย วายศูนย์หก
ค่ะ
ครับ
คันที่มีแต่บัก L อ่ะนะ
ครับผม
อ่า
ไอ้ที่มันมีเดือยเกแดงนี่นะครับอันนี้เป็นของกระเบเป็นกระบอกกลางอันนี้ร้อยสิบรุ่นแปดกระบอกกลางอันนี้ร้อยอ่ากระบอกยกร้อยสิบรุ่นแปด
ยี่สิบรุ่นแปด อ่า
นะครับส่วนตัวนี้อันน้อยๆข้อล่อนี้ เป็นของ พี ที สามสิบ เอ็ม อาร์ สอง นะครับอันนี้เราไปทำการอาร์คโคมเป็นท่านเสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็จะเหลือประกอบมาดูมาดูมาดูนี่มาดูมาดูนี่
อืมครับผม
นะครับสำหรับที่น้องเขานะครับผ่าสมองอ่ามีผัวหลายคนนะครับแล้วว่าขุด
แรงมาก
อ่างานหนักทั้งวันทั้งคืน
เอางี้ผ่านสมรภูมิรบมาแล้วกันเพราะเราเป็นรถมือสอง
อ๋อบอกบอก อ๋อบอกบอกให้ว่ามีผัวหลายคนเป็นบอก
บ่ได้บ่ได้
นะครับน้องเขาก็จะหลวม
น้องสะดูบ่ดี
นะครับน้องเขาก็จะหลวมนะครับนี่เราก็จะทำการขวานใหม่เห็นไหมครับเนี่ยเราก็จะทำการเชื่อมแล้วก็จะขวานใหม่เห็นไหม
อันนี้คือคว้านใหม่แล้วใช่ไหม
อันนี้เราขวานเรียบร้อยครับน้องเขาก็จะแบบโอ้โห
ฟรีชกันเลยทีเดียว
แมนครับสิบสี่อีกครั้งครับพี่น้องนี่เห็นไหมครับนี่
เพลงพี่เสกต้องเข้าแล้วแหละพี่โจ
ทำไม
สิบสี่ครั้งไง
ไม่อันนี้ต้องอันนี้เขาต้องอันนี้อนุบาลเลยแหละนี่เขาบอก
บอก
นะครับอันนี้ก็คือเราทำการขวานให้ท่านเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเรามาดู
นะคะ
มาดูนี่มาดูนี่ มาดูนะครับมาดู นี่มาดู มาดูนี่ครับ มาเบิ่งผู้บ่าวแอบคุยกับสาวครับ
อ๋อนี่บอเนี้ยสีผ้ามาเบิง
นี่ภาพมาเบิ่งนี่เดี๋ยวผู้บ่าวมาคุยกับผู้สาวอยู่
ว่าแม่นี่อย่างมา
นี่มาเบิ่งเด้อเบิ่งไว้เด้อ
อันนี้ก็เป็นทีมช่างของเรานะคะ
นี่มาเบิ่งไว้ อ่ะเรามาดูตรงนี้อันนี้ทีมที่ช่างเดี๋ยวเขาไอ้สั่งอะไรออฟฟิศอยู่ ไอ้ช่างเขาสั่งอะไรเรื่องออฟฟิศไปอันนี้
อ่าฮะ ครับผม
อันนี้เห็นไหมครับซีลที่เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับนี่ เบิ้งแล้วครับ ซีลครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูครับซีลเจดี
โคมัสุนะโคมัสุ
อ้าวเขาไม่ได้แกะ สร้างไม่ได้แกะ
หนูไปหาแกงเขาจะลูกอย่ามึนเด้อ
ผมจะให้ไว้ใจผม เขาไม่ได้แกะนะครับซีลของเรานะครับเป็น เอ็น โอ เค เนี่ยนี่มาดูครับนี่ นะครับเป็น เอ็น โอ เค เห็นไหมครับนี่ ซีลนี้ดีนะครับ
ไหนไหน
เอ็น โอ เค นะครับซีลเจดี นะครับ นี่ครับไม่ใช่ไม่เป็นไม่เป็นซีลไอ้ธรรมดาธรรมดานะครับซีลเจดี นะครับอ่ะแล้วก็ตัวนี้ที่เราทำการถอด สูตรออกมาครับเราก็จะทำการตรวจเช็คต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องอันนี้อันนี้กล่องเครื่องอยู่นี่นะครับพี่น้อง รุ่นแปดกล่องเครื่องอยู่นี้นะครับอันนี้กล่องเครื่อง นะครับกล่องเครื่องแล้วก็ เราก็ต้องทำการเช็ครั่วซึม อุปกรณ์สายพานนะครับสายพานแล้วก็ชุดโมเล่ซีลคอหน้าคอหลังครับนะครับทำการตรวจเช็คให้ใหม่นะครับหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าพี่เวลารถมาใหม่ทำอะไรมั่งนะครับก็มีให้ทำหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้า หน้าต่อกูบาว
ลูกสาว
เออเออ
ลูกสาวฉันพี่น้องเอ้ยบ่เมื่อฮอดออฟฟิศอยู่แต่ได้โรงซ่อม
อ่ะ เป็นให้ เป็นให้แล้วลูกนะ อ่าครับเรามาดูด้านข้าง อันนี้ไส้กรองที่เราเปลี่ยนแล้วนะครับไส้กรองเปลี่ยนแล้ว จะมีกรองน้ำมันอ่ากรองน้ำมันโซล่าสองลูกแล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับอันนี้ก็คือทำการ
พี่โจถ่ายให้หน่อยแป๊บหนึ่ง
นี่นะครับอันนี้เราก็ทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จแล้วก็น้ำมันไฮดรอลิก นะครับน้ำมันไฮดรอลิกครับใส่แก้วครับ ส่วนถังโซล่านี่ล้างแล้วนะครับถังโซล่าล้างแล้ว ทุกอย่าง ออกมาเสร็จสับเรียบร้อยอ่ะสำหรับ ซี ซี ร้อยยี่สิบรุ่นแปด นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับตัวนี้ก็เริ่มประกอบแล้วนะครับเริ่มประกอบนะครับถ้าเราประกอบเดี๋ยวเรามาดู อ่า เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้าดีกว่านะครับมาดู เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้ากัน นี่ นะครับเราจะมาดู เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้านี่ เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้านะก็อยู่ในขั้นตอน การรื้อตรวจเช็คนะครับ
โอเคนะคะ
นะครับก็ตัวนี้จะเป็นชุดในเก๋งนะครับ เป็นชุดเก๋งนะครับนี่เราก็จะถอดออกมาแล้วก็จะล้างทำความสะอาดให้คุณลูกค้านะครับนี่อันนี้ชุดเบาะนั่งอันนี้เราถอดออกมานะครับ เพราะว่าคุณลูกค้าจะใส่ระบบกรรไกรนะครับนี่ก็คุณลูกค้าให้เราทำการตรวจเช็คเอวนะครับเราก็ทำการตรวจเช็คให้นี่ครับเดี๋ยวอีกหน่อยเราก็ต้องทำการอ่าเปลี่ยนจระบีเอว นะครับแล้วก็ล้างสะอาดนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับนี่ นี่นี่นี่ดู นี่ชุดแอร์อยู่นี่ครับนี่ ชุดแอร์อยู่นี่นะครับ ไอตัวชุดแอร์นี้นะครับไอตัวเบาะตัวนั้นก็จะครอบไว้นะครับเวลาเรานั่งขับจะนั่งขับตรงนี้ครับ นั่งขับตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีชุด
อืม
control อยู่ข้างๆอันนี้กล่องฟิว ครับอันนี้เป็นกล่องฟิวนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นกล่องเครื่อง
โหเวลารื้อเช็ครื้อเช็คหนักมากเลยเนี่ย
ครับส่วนที่ ใช่นะครับอันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องอ่า ซี พี ยู นะครับหรือว่าเป็นกล่องอ่า เขาเรียกอะไรล่ะกล่องควบคุมนะครับสมองกลในระบบของเครื่องยนต์ของเขานะครับหรือว่ากล่อง ซีพี
ว้าว
ยู อยู่ตรงนี้ นี่นะครับปลั๊กมันนะทำไมต้องถอดครับถอดเพื่อทำการตรวจเช็คนะครับระบบต่างๆนะครับพวกในนี้นี่เนี่ยผมจะบอกเนี่ยปลั๊กนี้น้อยนี่พี่น้องนี่ นี่ครับปลั๊กเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะมีเกลือหรือไม่เป็นเกลือเนี่ยครับคนที่ทำการตรวจเช็คนะครับแล้วพวกปลั๊กต่างๆนี่ต้องทำการถอดออกหมดนะ ถอดแล้วก็เป่าแล้วก็ใช้น้ำยาไล่ความชื้นตรวจเช็คให้ท่านใหม่นะครับไล่หมดเลยนะครับว่ามันจะมีคราบเกลือหรือไม่มีเราต้องทำการตรวจเช็คตรวจเช็คเสร็จเรียบร้อยล้างทำความสะอาดประกอบเข้าไปส่วนกล่อง
ของอะไรจ๊ะ
ส่วนแอร์ แอร์นี่เราก็ต้องถอดล้างนะครับนี่เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็ต้องถอดล้างแยกระบบออกไปนะครับแล้วก็น้ำมันไฮดรอลิก
อ่าตัวแอร์ ค่ะ
น้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันโซล่าถังอะไรพวกนี้ต้องถอดล้างนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องถอดล้างนี่มาดูมาดู
เฟเวอร์
นี่ มาดูครับ
เป๊ะแบบว่าเลยอ่ะ
อันนี้คือด้านของอ่าเครื่องยนต์ อันนี้หม้อน้ำ
ไหนอันไหนอันนี้คือหม้อน้ำนะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ อันนี้หม้อน้ำ อ่า อันนี้หม้อน้ำจะเป็นหม้อน้ำมีเนียมนะครับ นี่หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับว่า
ครับผม หม้อน้ำเป็นยังไง
เป็นยังไงนะครับ นี่มาดูนี่นี่ช่องน้องเขาอยู่ตรงนี้เห็นไหม
ในช่องของหม้อน้ำ
เนี่ยเนี่ยช่องหม้อน้ำอยู่นี่
จะใส่ลงไปอุ้ยเดี๋ยวนะคุณผู้ชมย้อนแสงนิดนึงโอเคเห็นเห็นเห็น
มองเห็นไหม อ่านะครับ อันนี้ก็คือหม้อน้ำอยู่กลางอินเตอร์คูลเลอร์อยู่ริม
นี่นี่
แล้วก็ออยล์ไฮดรอลิกอยู่ริมนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เราก็ต้องทำการถอดนะครับ ตรวจเช็ค แล้วก็ ฝั่งทางนี้นะครับก็จะเป็นของชุดปั๊ม นะครับ ชุดปั๊มก็ต้องทำการตรวจเช็ครั่วซึมอะไรต่างๆนะครับ
นี่นะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น คอมแอร์ครับ จุดสำคัญนะครับ คอมแอร์
นี่นะ
นี่
ตรงไหนพี่โจบอกหน่อย
นี่อันนี้คอมแอร์นะคอมแอร์จะอยู่นี่นะครับ
โอเคค่ะ
เราก็จะทำการถอดนะครับ มาตรวจเช็ค คลัตช์ นะครับว่าคลัตช์เขายังจับดีไหมนะครับ คอยคลัตช์ดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็ระบบวาล์วของแอร์ต่างๆ ดีไหมโอ้มันนี่คือมี มันนี่คือเปว่ะ
มีความรู้ว่า มีความรู้
แค่หนาวตั้งเอาซะว่าซะว่าโอ้
เอาเลยเอาเลย
ขอโทษครับขอโทษครับ ไว้เริ่มไปว่าทินเขาว่าทินเขา
อย่าเด้อมากกับสองคนที่
อย่า
อ่านี่ในส่วนของปั๊มนะคะคุณผู้ชม
อ่าใช่ใช่
พี่โจ้ปั๊มนี่พี่เขาทำยังไงบ้าง
ปั๊มนี้เราทำการตรวจเช็คครับ อันนี้จะเป็นฝาครอบเกียร์จะมีฝา นะครับ เราก็ต้องถอดนะเพื่อทำการตรวจเช็คว่า อ่าเฟืองข้างในมันจะเป็นเฟืองต่อนะครับ ว่ามันดีไม่ดีนะครับอันนี้
โอเค
ถอดให้ นะครับ แล้วก็มาดูมาดูทางนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นทางทางด้านของชุด control ครับชุด control เราก็จะทำการตรวจเช็ครั่วซึมต่างๆ แล้วก็ solenoid นี่นี่นี่หลายท่านหลายท่านสอบถามมาว่าพี่ รุ่นนี้ solenoid เยอะไหม solenoid ทั้งหมดจะมีอยู่ เจ็ดตัว
ไหนพาเบิ่งแน่ไปไม่ถึง
แต่นี่ อันนี้ก็จะดีหน่อยนะครับ solenoid มีอยู่เจ็ดตัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกล้องงวย
ครับมีอยู่เจ็ดตัวนะครับก็จะดีหน่อยคือมันยกสูงครับนี่ก็คือกว่าน้ำจะถึงก็ง่ายนะครับเป็นรุ่นเก่าๆนะก็จะอยู่ตรงใต้พื้นเก๋งครับรุ่นเก่าจะอยู่ใต้พื้นเก๋งนี้นะครับแต่รุ่นใหม่นี่ขึ้นข้างบนแล้วนะครับนี่ งามเนี่ย นี่ถอดออกมาครับดูเครื่อง สวยครับสวยสวย แล้วก็ทีมช่างก็จะประกอบเสร็จทดลองเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ตัวนี้ครับอันนี้คือจระบีนี่ครับเวลาเราเลื้อมาข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับอย่างที่ผมบอก เอฟ ซี ทุกๆท่านไปนะครับจะเป็นแบบนี้ นี่ ครับแล้วเราก็ทำการ อ่าตัด จระบีนี่ออกนะครับเห็นไหมครับมันจะมีซีล เห็นไหมครับ นี่ซีล นี่นะซีลตัวนี้มันหลุดนะครับเห็นไหมนี่เราก็ต้องทำการเปลี่ยนซีลนะครับ เปลี่ยนซีลรอบเลย นะเปลี่ยนซีลเสร็จสรรพเรียบร้อยในนี้ก็จะเป็น ซีลหัวใจนะครับนี่ ที่เขาเอาซีลเข้าไปเนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือน้องหัวใจนะครับซีลหัวใจตรวจเช็คยังไงครับซีลหัวใจก็คือตรวจเช็คดูนะครับว่ามันมี O-ring ตรงจุดไหนขาดนี่ เห็นไหมเนี่ยมี O-ring เห็นไหมแนว O-ring ตัวนี้ไม่มีแล้วเนี่ยขาดเนี่ย เนี่ย ต้องไล่เช็คทีละตัวครับหนึ่งแบงล่างนะครับ นะครับมันก็อย่างว่าหลายๆอย่าง หลายๆอย่างนะครับก็คือไม่ได้ไม่ได้เขียนลงไปในรายการ ใช่ไหมช่าง ช่างพรุ่งนี้เสร็จป่ะเนี่ย
เพราะว่า
ฮะ ลูกค้าอย่ารถมาลืนดิ
โอ้ย สร้างบอกเหตุบาปผมแน่เนาะ
จริงจริงช่าง พรุ่งนี้เสร็จป่ะเนี่ย ฮะ ถามลูกพี่เลยไหมลูกพี่แล้วพรุ่งนี้เสร็จป่ะเนี่ย เสร็จใช่ไหม เสร็จเสร็จได้แน่เลย
ข้าเจ้าบอกว่าให้คอยออกให้คอยล่าออกไปยังไงกว่า
นะครับนี่ก็ทีมช่างนะครับก็วันนี้ เหมาเหมาเหมากี่คันวันนี้เหมาสองคันบอกครับโอ้วันนี้เหมาสองคันเลยโอ้ทีนี้ก็เอแล่เลย เออ อย่าลืมนะ แค่ขวดสักสองขวด อ่านะครับก็เดี๋ยวเราพอเราตรวจเช็คเอวนี่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเราก็จะยกยกตัวบนนะครับขึ้นมาประกอบนะครับก็เป็นตามขั้นตอนไป นะครับเข้าใจไหมครับผม ครับ ขอเสียงนะครับคือว่าเวทีไม่ดีนะแรกเราเพลงไหนได้ดิ
คือคือเนี่ยล่ะพี่ฝากให้เขาจะเอาแอลไซเดอร์
เพลงไหน
ที่เฮ็ดเป็นเวทีหมอลำก่อน
เทเทเวทีมาล่ำเอาเล่าเล่าเทศเพิ่งเล่าเทศเพิ่ง
บ่ได้ดอก
ฮะ เอาเล่าติดเทศเพิ่ง
บ้าอยากอายคุณผู้ชม
เออเล่าเล่าติดเทศเพิ่ง ติดเทศเพิ่ง
อุ้ยขึ้นบ่ได้ได้ส่งแน่นมาครับ กรวกให้ทางไหนอุ้ยคืออยู่พี่จ๋าพี่อย่าเพิ่งประกอบ
หัวคือตัวล่ะ คือวะคือวะ
เอวนะจ๊ะ ตอนแรกขอยขอบ่ไรขอยขอหกขวดนะขอยขอหกขวด
คือวะ
เป็นการเจิมรถให้คุณลูกค้านะคะดิฉันก็สิมานั่งกินเบียร์มาล่ามมาเตยนะมันนี่นะพี่น้องเห็นไหม
คณะคณะยังเข้ามาล่ำ
คณะมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์ค่ะนะคะ พี่น้อง ได้อยู่แต่ว่าโยกโยกแห้งหลายบ่ได้มันเสียโงยนะคะคุณผู้ชมมันจะโงยลงไปโดนจระบีนะ
มาล่ำคณะยัง
เอาต่อต่อฮะหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ค่ะ
คณะยังคณะยัง
บ่หูจะคว่ำบันเทิงศิลป์
พอดูว่าแต่
<laughs> นะคะ เกือบ
นึกว่าแต่อ่ะอันนี้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วไปดูสองร้อยครับไปดูสองร้อยที่จะเดินทางไปยัง อ่าสองร้อยเราจะเดินทางไปยัง
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีอันนี้อันนี้จะไปส่งไหมครับจะไปไหม
อยากไปอยู่นะ
ทำไมก็ต้องนั่งเคียงนี่แหละ
ใช่คำขวัญจังหวัดสุราษฎร์อะไรเงาะอร่อยหอยใหญ่ใช่ไหม
อันมันอันนั้นมันบางแอน
อ่ะเอาแมนสุราษฎร์ค่ะคือละอะไรอ๋อคุณลูกค้าสวัสดีค่ะ
คุณลูกค้ามาแล้วนะ
<laughs> อ่า
เจ้าของรถอ่า ของบริษัท ไดนามิกมาแล้วอ่าเรามาดูสองร้อย นะครับสองร้อยก็ระบบก็จะคล้ายๆกันกับหนึ่งร้อยสามสิบห้า
ครับผม
แต่ก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือใหญ่กว้างแล้วก็สูงขึ้นนะครับเอ้า
นะคะ ทางไป
ไอ้ที่ว่ามันเหมือนกันนะฮะอ่ะนี่
ได้ ตัวเอง อยากอยากให้อะเรื่องของเรื่อง
เห็นไหมครับที่เราเมื่อกี้นี่เรารีวิวอ่าตัวหนึ่งร้อยสามสิบห้าไปแล้วอันนี้ก็จะเหมือนกันเห็นไหมครับเหมือนกันนะก็จะมี
นะคะ คุณนางถามว่ามันไม่ใส่แมสแล้วเหรออ๋อถ้าอยู่คนเดียวไม่เกี่ยวกับใครเปิดได้เปิดได้ไม่เป็นไรไม่น่ากลัวค่ะตัวเองไม่น่ากลัว
กล่องซี พี ยู นะครับแล้วก็มีกล่องเครื่อง ทำเหมือนกันนะครับเหมือนกัน นะชุด control ทุกอย่างเหมือนกัน
มีแต่ท่านแหละกลัวตัวเอง
นะครับอันนี้ก็จะทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย
อ่ะมาพูดถึงเรื่องของเพลงกันสักนิดนึงนะคะใน
ช่วงล่างนะครับอันนี้เดี๋ยวเราทำท่อนบนเสร็จแล้วเราค่อยไปทำช่วงล่าง
คลิปมาราธอนนะคะการขอ
อันนี้ช่วงล่างยังไม่ได้เช็คนะค
นะครับช่วงล่างนี้ยังไม่
พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าง
ะ
ได้ทำครับช่วงล่างยังไม่ได้ทำ
ที่บอกตั้งแต่วอนพ่อตากสินนะคะนั่นเป็นที่พึ่งของคุณรุ่งสุริยานะคะว่าเมื่อวานนี้ก็เจอกันน่ารักเหมือนเดิมน้องรุ่งสุริยา
ดูนะคะการตรวจเช็คของเราคือแบบว่า
แกก็จะ ก็จะบอก
ดูให้ทุกจุดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นะครับเพราะว่าแล้วเราจะทำท่อนบนก่อนนะครับเราทำท่อนบนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จะไปเอาใบแท็กไปเปลี่ยนครับตอนนี้คุณลูกค้า
อ่ะฮะ จะเปลี่ยนเป็นแปดสิบเซนเนาะนะคะ
แปดสิบเซนแปดสิบเซนนะครับเดี๋ยวเราทำเสร็จสรรพเรียบร้อยท่อนบนเสร็จสรรพนะอันนี้กำลังทำการตรวจเช็คอยู่ นี่ครับแล้วก็จะมีชุดชุดเก๋งโน่นช่างสีกำลังล้างอยู่นะครับนี่เขาล้างนี่นี่นี่ครับชุดเก๋งจะอยู่บนนี่ใช่ไหมครับอันนี้เขารื้อแล้วนะครับนี่ชุดแอร์รื้อเรียบร้อย
อ่าฮะ อันนี้คือชุดแอร์ที่รื้อออกมานะคะ
อ่าชุดแอร์นะครับเพราะอาจจะรกหน่อยนะเพราะว่าพื้นที่มีจำกัดนะครับนี่ก็กำลังอ่าให้เจ้านายกู้ธนาคารเพื่อจะ สร้างโกดังเพิ่มอยู่
ตะเลียตนเนาะเจ้านายกระได
แน่นครับ
นี่ครูแต่เงินให้ลูกน้องนะคะ
แน่นครับเพราะอะไรนะครับลุงน้องบอกว่าพัดลมอันนี้ที่พัดลมนี่สร้างยังว่าห้องครับต่อไปนี่โรงซ่อมของเราจะทำการติดแอร์แล้วนะครับผม
ว้า <laughs> นะคะล้างแอร์กันสนุกเลยทีเดียวแต่ละวันจักคุณจักหยัง
แล้ว แม่แล้วแล้ว แล้วเราก็จะติดกระจกครับ
ใช่ค่ะแล้วก็
ติดเป็นแบบกระจกติด
ล็อกไว้บันที่นี่ <laughs> บ่ให้ออก
เป็นหายเนาะ อ่ะนะครับนี่ก็เรามาดู นะทุกอย่างนี่ครับมาดูเราทำการถอดออกมานะครับอันนี้คือถอดให้ท่านเห็นเลยนะครับ ว่าทุกอย่างเราทำเป็นแบบไหนครับล้างทรงสะอาดอันนี้มาน้ำประกอบแล้วมาน้ำประกอบแล้วนะครับแล้วก็ชุดไส้กรองนี้น่าจะยังมั้ง นะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์สวยมากเราเลยไม่ได้ทำการถอดสูตรนะครับโอ้ไส้กรองเปลี่ยนแล้วเนี่ยเอสเห็นไหม
เปลี่ยนแล้วใช่ไหมเปลี่ยนแล้ว
นี่ครับน้ำมันเครื่องไอ้กรองไอ้โซล่าเปลี่ยนแล้วนะครับมีกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยดูปั๊มเนี่ยงามๆเลย ตัวนี้สวยนะครับ
ดูนะคะดูเครื่องยนต์คันนี้อันนี้คือเดิมๆสำหรับปั๊มไฮดรอลิกนะคะอันนี้คือปั๊มเดิมๆเลย
ใช่ครับ นี่อันนี้เดิมๆเลยนะครับอันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับอย่างที่บอกไป
ว้าว
ปี สองพันสิบสาม นี่ใต้คานล่างจะเป็นสีเทา นะครับคานล่างจะเป็นสีเทาเบอร์เด้
นี่เด้อ ค่ะ
แสงไฟเป็นสีเทา
โอ้เครื่องมาสวยปั๊มมาสวยปั๊มมาสวย
สวยครับมาสวยมาก
สำหรับ เอส เค สองร้อยนี่ก็จะเป็นเครื่องสี่สูบนะคะเป็นเครื่องฮีโน่
ใช่อันนี้เป็นเครื่องสี่สูบฮีโน่นะครับท่อนบนอ่ะทีมช่างก็จะมีการตรวจเช็คโอลิงฝาครอบวาล์วนะครับโอลิงอ่าหัววาล์วทำเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วก็รั่วซึมต่างๆนะครับอันนี้ก็คือทำให้ด้านเสร็จสรรพเรียบร้อย นี่ ซึ่งกระบอกนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนให้นะครับในจุดที่ว่ากระบอกไหนไม่ดีกระบอกไหนรั่วซึมนะครับเราทำการเปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนี่
มันรั่วซึม
นี่ครับเปิดออกมาเอิร์ธโฮบอถามเปิดออกมามันจะมีอย่างไรนี่
นี่ยัง
มันมีอย่างเลย
บอก
เออ
เว้ยเราอุตส่าห์ถอยหนี
นี่ครับอันนี้
นะคะ
เนี่ย มีใครอยู่ไหม
ว้าว อันนี้คือทำการเปลี่ยนให้หรือยังคะ
อันนี้คือล้างเรียบร้อยนะครับก็เหลือรอรอแกนมา
ล้างเรียบร้อยเนาะ ค่ะ
นี่สลักครับสลักสลักนี้เราก็ต้องทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับสลักเปลี่ยนใหม่เด้ อ้าวไปไหนต่อเสร็จแล้วนะมีนี่มีนี่
จบแล้วจบแล้ว
อ้าวแถมแถมสามสองศูนย์ดี
อยู่สายโอ้แมนแมนแมนสิไปตราด
สามสองศูนย์ดีอยู่นู่น ครับเดี๋ยวพาไปดูสามสองศูนย์ดีที่จะไปตราด ครับเราจะไปดูสามสองศูนย์ดีที่จะไปตราดนะครับส่วนทางนี้ก็จะเป็นแผนกอ่าบุ้งกีแล้วก็ช่วงล่างเช่นเคยนะครับนี่ ก็ให้ทีมช่างเขา ทำไปก่อนนะ นะครับส่วนตัวนี้
แต่สามสองศูนย์เจ้านั้น
สามโมงงานของสามศูนย์ศูนย์
อ๋ออ๋อแวะขั้นนี้ก่อนเอาแวะขั้นนี้
อันอันนี้คันนี้ก่อนครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น เค ร้อยสามสิบห้าเหมือนกันนะครับ นี่ก็ทีมช่างก็กำลังทำการตรวจเช็คเหมือนกัน คนเขาหาเรื่องอ่ะช่างมีอะไรป่ะครับสามหนึ่งป่ะ สามหนึ่งป่ะ
เป่าก็ล้มแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้ยบีบคือขี้ดังแล้วก็ล่มละไอ้โจน่ะ
นั่น
โอ้ยเฮ็ดบาปอาจารย์หลาย
อันนี้อันนี้กำลังใส่สวิงจอยนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีมช่างกำลังใส่สวิงจอย นะครับ ก็อันนี้ทีมช่างกำลังทำการตรวจเช็คอันนี้ก็อยู่ในโหมดการตรวจเช็คเนาะครับเราไปทำสองศูนย์ดีครับจะได้ปิดคลิป
จ้า
นะเพราะว่า ลูกค้า มานะครับ
เดี๋ยวต้องขอตัวไปรับลูกค้าก่อนนะคะ มาแล้วว่าเพลงขมวนแท้ นี่นะคะสำหรับ สามสองศูนย์ ดี คันนี้จะทำการเดินทางไปยังจังหวัดตราดนะคะ
ได้แล้วนะครับนี่ก็เราทำการตรวจเช็คครับ
ป๊อดเลิศมากอาเช็คอะไรยังไงบ้างจวดไปจวดไป
ตรวจเช็คแล้วก็ ซีลกระบอก ครับซีลกระบอกนะครับนี่ใบแถบเปลี่ยนแล้วครับใบแถบเปลี่ยนแล้ว
ป้าสร้างประสิทธิ์คือแต่งตัวมาฐานค่ะมา
ใบแถบเปลี่ยนแล้ว นี่ หน้าเสริมเรียบร้อย
หน้าหน้าอาร์มเสริมแล้วนะคะ
ใบแถบเปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้ก็อยู่ในโหมดการตรวจเช็คครับเล็กๆน้อยๆนี่ แล้วก็ซีลกระบอกนะครับซีลกระบอกก็กำลังทำการเปลี่ยนอยู่นะครับ
นี่นะคะสิทธิ์กระบอกต่างๆ
นี่ ไส้กรอง ไส้กรองเปลี่ยนแล้วครับเนี่ยไส้กรองเปลี่ยนแล้ว
อันนี้เราต้องเหลือล้างอัดฉีดอีกนะคุณผู้ชมแต่ให้พี่ช่างเข้าเช็คแค่เรียบร้อยก่อนนะคะ
ใช่แล้วล้างอาชีพครับเพราะว่าอันนี้มันจะเลอะ
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวมันจะเลอะนะครับเดี๋ยวให้พี่ช่างเขาดูก่อน
โอ้ดูในส่วนของปั๊มคันนี้คุณผู้ชมมาสวยมากนะคะปึ๊บปึ๊บ
อ่ะนะครับตัวนี้ก็เป็นว่าไม่มีอะไรมากมายครับเดี๋ยวยังไง
นะเพราะว่าไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเราจะมาแบบละเอียดอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเพราะว่าคุณลูกค้ารอพี่โจอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะให้พี่โจไปอธิบายถึงการตรวจเช็คก่อน
แล้วก็ทั้งนี้นั้นนะครับกับผมก็ต้องขอตัวลา เอฟ ซี ไปก่อนเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีคร
นะ สวัสดีค่ะขอัไปแบบรวดเร็วนะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
บ